สวัสดีค่ะท่านผู้ชมโอเคเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ โอเคเรามารีวิวต่อเลยเนาะ อันนี้ภาพพระกฐินพระราชทานนะคะ ทหารไทยพาณิชย์วัด บรมวงศ์ ผ้ากฐินพระราชทานเขาก็จะมี ของขวัญนะคะให้ อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะเราดูซิ หลวงพ่อ เพชร โอ้อันนี้ทำซุ้มสวย อันนี้ทำซุ้มหน้าเก็บ อันนี้ทำสวยดี นะคะหลวงพ่อเพชรนะคะ
មានราคาก็ไม่เรียนนะคะ
เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะ คู่บ้านคู่เมือง พระนครศรีอยุธยา นะอันนี้ยังไม่ผ่านการใช้เลยนะฮะ แบบไหนแบบนั้นเลยก็บอกว่าโอเคถ้าเก็บพระได้แบบนี้เนาะถ้าเป็นแบบ นิยมกันนี่แบบแทบไม่มีที่ติเลยเพราะว่า ได้มาก็เก็บอยู่ในกล่องเลยนะฮะ10 ปี 20 ปี 30 ปีนะ เขาก็ไม่เคยเอาไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ จากอยุธยานะฮะ จากอยุธยา
โอ้โหตริงมาเลยเลย แต่
โอเค
គ្រប់គ្នាហើយតែមានណាក៏អីទេ
นี่เป็นพระสมเด็จ
ក៏ទៅផកទេ
สมเด็จวัดแม่ลานเหนือ ห้วยอ้อ
នេះមកទៅជីចា
อำเภอลองจังหวัดแพร่นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จไป นี่ก็จะเป็น สมเด็จผงตะเคียนทองรุ่น1 2560วัดท่ากกแห เจระแมะอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ទៅគីនឹងមើលតាមទី
สมเด็จผงตะเคียนทองอ๋อแปลว่าน่าจะนำ ผงตะเคียนทองมาเป็นส่วนผสม นะฮะเป็นเมตตามหานิยมเป็น ตามผงตะเคียนนะ เอาต้นตะเคียนมาพูดง่ายๆก็คือ พระนี้มีส่วนผสมของต้นตะเคียนด้วยนะคะแล้วมีสัญลักษณ์ อันนี้เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของแม่ตะเคียนด้วยเห็นไหม อันนี้รุ่นหนึ่ง นะ
ទៅមានទៅទីទៅទៅអូយ៉ាដូចនេះទីเนาะ แต่រឿងស្រីនេះបាត់នេះឡើងធ្វើដល់រឿងស្រីនេះបាត់
ในงานทอดกฐิน
អើយកូនចៅ ពីនោះពីសិន
โอสถ อันนี้เหมือนเดิมนะ
ពី តែ នោះទៅធ្វើងារមិន មើលអី
หลวงพ่อพระครูประสาทคันธคุณ
តែនោះ កូនចៅអោយ កូនចៅពីសិនអោយគ្រប់គ្នាមួយនេះអោយយាយផយសិន អោយ
นะฮะ
វាជា Facebook មេកូនเนาะ
เปิดได้ไหม
ต้องทายาท
อันนี้อยากเข้าไปเปิด
ហើយមាននូប៊ី
อันนี้หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะฮะ รุ่นรวยทรัพย์
សព្វថ្ងៃអាកូនមីកភួយ សម័យនោះរិញនេះហើយ នោះរិញ
รุ่นรวยทรัพย์
ទៅខាតខូចឃើញទូរស័ព្ទទៅថៅនោះរិញថៅ
อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี อันนี้มาจากจังหวัดปัตตานีเลยถามแกบอกว่ามาจากจังหวัดปัตตานีไปไหว้หลวงปู่มานะฮะ ไปไหว้หลวงปู่มาก็นำมาบูชาด้วย เป็นของเหมือนที่ระลึกนะ อุตส่าห์ไปถึงที่หลวงปู่แล้วก็อยากจะนำมาเป็นที่ระลึกว่างั้นนะฮะ โอเค ใครสนใจก็ 100 บาทได้นะคะ
ให้มันเป็นชุด
พระไพรีพินาศ
สีผึ้ง
อันนี้พระไพรีพินาศ อันนี้ก็พระไพรีพินาศ
មានយ៉ាងណានោះគេប៊ីទៀងពោត្រៃមុងវត្តស្អាតណាស់ ស្អីយកអុយមកដល់ណា ស្ដីអាពោគីនយកឲ្យស៊ីខ្លាចគីនរបស់ ខ្លាចដាក់កញ្ឆា វាដាក់ទៅអុយរបស់
อันนี้มีหลวงปู่ทวดองค์เล็กๆ
เองได้เองจะ ถ้าตายยายเลยตายโกน กีดำปู ไม่เอากีดำปูตัวไหน กีขนาด
องค์เล็กๆ อย่างนี้หิ้วห้อยเป็นเลี่ยมเป็นพระนี่จะสวยนะ
ยมอ้อยปีไปคู
สมเด็จชินบัญชร สร้างบรรจุกรุนะ สมเด็จชินบัญชร อันนี้รุ่นสร้างบรรจุกรุ
เดี๋ยวผมเห็นเขาเอง
ดูด้านหลัง
เห็นเอาที่เห็นเขา เอ้ย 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 แต่เฮีย เฮียนกกับตี เฮียนกกับตี แต่เป็นรูปจับทุกครั้งนี่ก็เองค่ะ ให้หน้าให้ตาไปไหน เคยเองเรียกกันใหญ่ ยายก็มาอยู่นี่ จ้า จ้า ไหนยายคนนั้นน่ะ โอ้ เขากลับบ้านแล้ว
หลวงพ่อโตชุดไตรภาคี
อยู่ดูหลาน
อ๋อ อันนี้
รู้เลย โอ้ย เจ้าดูทางกระดองใครออกเนี่ยเจ้า เจ้าลองกินเจ้าเนี่ย
หลวงพ่อโตนะคะ
ฟางกิโยได้ประกาศได้ซื้อมาโอ้ย
โอเค
เนี่ยทางระเบียงนะ ได้โอเค ระเบียงที่อาจจะ
โอ้ หลวงพ่อโสธร นี่หลวงพ่อโสธร อันนี้เหมือนองค์จริงเลย อาจารย์จริงๆ อาจารย์ศรัทธาหลวงพ่อโสธรนะ เคยไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะฮะ องค์ท่านสวยนะ เหมือนดูระหง ดูแล้วภูมิฐานร่ำรวย มันดูยังไงไม่รู้ ดูเป็นดึงดูดยังไงไม่รู้นะฮะ ดูงดงาม อันนี้เป็นหลวงพ่อพระครูรัตนาคม จังหวัดลำปาง รุ่นพระธาตุเสด็จนะฮะ รุ่นพระธาตุเสด็จนะ จังหวัดลำปางนะคะ อันนี้มีสามองค์ อันนี้มีสามองค์นะคะ รุ่นแผน รุ่นขุนแผนมหาเสน่ห์นะ เห็นไหม เก่าจริงนะคะ เก่าจริง อันนี้ใครสนใจอินบ็อกซ์มาได้นะ ใครสนใจอินบ็อกซ์มาได้นะคะ ให้เอาไปใช้ดูซิ หนุ่มๆ ที่จีบใครไม่ติดนะ ลองเอาไปอธิษฐานจิตดูนะคะ ที่ไปจีบผู้หญิงแล้วก็ไม่ติดนะ ผู้หญิงเล่นตัว สวยแล้วเล่นตัวอะไรประมาณเนี้ยนะ เรารักเขามาก อยากได้เขามาเป็นคู่ชีวิตนะคะ ก็สามารถเอาพระขุนแผนเนี่ยไปอธิษฐานใช้ดูนะ คงจะวิ่งตามมาไม่ยากนะคะ
มีหลายคน
โอเคค่ะ ท่านผู้ชมจ้า สวัสดีค่ะ